Inside.
ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการมันโซนเกมเมอร์ทีวีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณณพงษ์ลี่นะฮะณพงษ์นะฮะ
มันบาท
โอเคนะฮะ มันกลับมากันต่อกับ EP 3นะฮะ EP 2ฮะ เจอลาพิษนะฮะ EP 3ก็มาขุดลาพิษนะฮะ โอ้โหมาขุดลาพิษ เยี่ยมจิมจิม
สองเจอเรามีสามเรา
ครับ สุดยอด ขุดต่อฮะ ขุดขุดขุดฮะ จนกว่าจะเจอเพชรนะฮะ จนกว่าจะเจอเพชรนะ
โอ้ยไปทำอะไรที่นี่ต้องกินแอปเปิลแล้ว
ผมว่าลาวามันต้องอยู่แถวๆเนี้ย นั่นไง ผมมาแล้ว ผมเจอลาวาจริงด้วย <laughs> เกือบไหมล่ะ
ลาวา
อยู่บนหัวผมเลยเนี่ย เนี่ยขุดไปก็เจอลาวาเลย
โอ
เนี่ยผมว่าแล้ว
้
นี่มันเลยฮะ สุดยอดนะ เจอลาวา โอ้ยอพล อพล ผมลงวางจอดเลย เอา พลมาบังผมทำไมวะเนี่ย โอ้โหพล
กลับมาถูกจังหวะนะ
พลนะพล ใจร้ายว่ะ นั่นไงผมว่าละ เอาพล ตีทอสอีก กดไฟก่อน เอาแล้วขุดอยู่ที่ไหนวะ ขุดอยู่ไหนวะเนี่ย พล เริ่มจะกวนตีอย่างนั้นแหละ โอ้โห ขุดอยู่ไหนวะ เอ้า เวน เอ้า เอ้า เจออะไรไม่รู้ ขุดดีกว่า
อ้าวเหี้ยแย่งกู โอ
อันนี้มัน้ที่ผมมาแม่ง พูดกูไม่ได้ฮะ
ย ทำไมมา หาเพชรอยู่อะ
โอ้เพชรอ่ะ คุณไม่ชอบ ลาวา ลาวา ลาวา
รู้อยู่ว่าลาวา ทาง
ที่ขุดก็ดับอนาถไปแล้วเรียบร้อยฮะ
ทำแล้ว
ที่ขุดผมดับอนาถไปเนี่ย ผมได้ยินเสียงลาวาเนี่ย ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
พูดเจอบอลมาแล้วจะทำอะไร เอา เฮ้ย หนักเลย
ผมว่าขุดดินฮะ เผื่อจะเจอของดีฮะ ไม่ใช่ของดีเป็นลาวานะฮะ จุดขุดดินเนี่ย โอ้โห
มาประมาณ ต่อทางวิ่ง ฝั่งนี้
ไม่ใช่ของดีเป็นลาวานะฮะ คุณณพล จอจิมจิม
ใครวะ
โอ้เจอโคก็ขุดโค
ซอมบี้ทำแน่เลย เจอซอมบี้ไม่ได้เจอ
โอเคฮะโอ้โห ยอด จิมจิม
ไม่ค่อยมีความเชื่อเกี่ยวกับเพชรจะไปอยู่ใกล้ลาวานะครับ
ครับ ผมก็ไม่มีความเชื่อฮะ <coughs> ลาวาอยู่บนหัว ลาวาอยู่บนหัว
ขึ้นมาดิ มันมีลาวาระวัง
ให้ขึ้นไม่ขึ้น เอาไม่ขึ้นครับ
มาแล้ว
โอเคฮะเอาเวียนเราได้ครับทอสอยู่ฮะ รอดไป รอด
พ่อเราเป็นคนตับ
อ่าใช่
ทำทางเยอะๆนะ
ลาวา เต็มนพลมัทพลจะตายแล้วนพลไม่เป็นไรไม่ต้องมา โอเครอด เอา
อย่ามาก
ไม่ต้องขุดที่ผมได้เลย ผมมั่นใจดีกว่าไม่มั่นใจว่าจะ ตายไม่ตาย
เรา
<coughs> สุดยอดเลย โอ้โห ลาวา ช่วยด้วยลาวา
ไป
ลาวาช่วยด้วยลาวา
ระวังนะของตกนะ
ลาวาเกือบไหมล่ะ
ตายแล้ว
สุดยอด
เราไม้มาหน่อยไหม
ยอด โอ้ผมเจอลาวาทำไงดีผมไปหาแร่
ขึ้นมาที่ทางเดิมอ่ะ เอา
มันอะไรอะ
จะมาเอาเพื่อนตัวจะเป็นตัวโต เจอทาง
นะเดี๋ยวขุดก่อนปิดลาวาก่อน
จะมาโดของนะทางเรา
ผมไม่รู้หรอกของคุณจิ๊บนิดเดียวเอง
ของโอ้ยไม่มี
ของคุณนิดเดียวผมไม่รู้ผมดูไม่เป็น ดูในสตูนด้วย
วันเดียวให้มาเพื่ออะไรครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่วิว9จะตายแล้ว
เนี่ย
สุดยอด
ถ้าจะตายนี่คือเราจะกลับบ้านไม่ได้เลย
เฉียด เฉียดไป เมื่อกี้เกือบสวิม ใช่เมื่อกี้เกือบสวิมจริงเลยนะฮะ สวิมอินลาวาด้วย
ถามแบบ
ว่ายน้ำ
ที่บ้านทาง
ว่ายน้ำแทนลาวาดิอือหือเกือบอือหือ
ไม่เอาว่า
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วผมไม่ขุดแร่ต่อแล้ว อือหือ
เรา ไหนจะเจอ
โหคุณนพลอยู่ไหนครับ คุณนพล
ทางแบบนอน
โอ้โห ผมทีพีค้นหาคุณนพลดีกว่า
หัวกันกันไหม
โอเคฮะอือหืออือหือนพล
โทษไม่รู้
What the
ลาวาไปแล้ว
ลงลาวาหมดเลยเหรอ
ไม่ว่ะ
เอามาดิเอามาดิ อือหือของผมเออไม่ อืม
เฮ้ยเอาถ่านมา
เอาสารมายายา อือหือ โอ้ดาบยังเหลือขอบคุณ นั่นร่อนผมไม่เหลือแล้วทำไงดี ตกไปตั้งยี่
ไอรอนตกไปเยอะเลย
เยอะจริง
ที่ทำไมเดี๋ยว
ๆนะ
obsidian เหรอ
ไม่เป็นไรหาใหม่ได้ครับ
เยอะมากเลยทั้งเซตเลยไอรอนตกไป
เพชรไม่ได้เอาไปโชคดี
ใช่โชคดี
โชคดีจิมจิม
เวลาการตายมักจะเป็นต้นปัญหา
อ้าว
ไม่
แล้วทางกลับบ้านอยู่ไหนเนี่ย
กลับบ้านไม่ได้
ทางกลับบ้านจำไม่ได้ครับ
น่าจะเก็บ
จำไงดี ทางกลับบ้านจำไม่ได้ครับ ทางไหนวะเนี่ย
ตายเพราะเราตายเพราะ
ตายเพราะน้ำพุนฮะไม่เป็นไรเงี้ย
โอ
หาของใหม่ได้ค้รับ
ย อย่างนี้เลย
อืมกล้าบวกนะกล้าบวกก็ชาร์จพล อืม
ตอนนี้เวลาทำ
เรียบร้อยโดน แล้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
เดี๋ยวหาให้
จะกลับบ้านยังไง ไปทางไหนคุณนพลครับ
จะวิ่งกลับบ้านมา
<laughs>
ผ่านไป
ผมกลับบ้านนะฮะหาทางกลับบ้านเองก็ได้ครับ ไม่ง้อคุณนะ
โอเคเดี๋ยว กลับไปกันอีก
ทางไหนครับ
เห็นไหมตัวเองยังถามไม่ได้
เอาคุณมาเอง
เดี๋ยว แรก อ่านกันเลยหน่อยมาดิ
โอ้ผมขอไอรอนด้วยนะมันไม่มีครับ
ลงไปแล้ว
โอ้โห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  <laughs> ผมอ๋อ คุณนพลทางกลับบ้านทางไหนอ่ะผมไม่รู้
มากลับเดี๋ยว คนแบบเดี๋ยวเพชร
กลับกลับ
ตายแล้วกลับมาได้วะ
กลับเร็วๆกลับเลยของหายหมดแล้วโอ้โหเวียนเลย
เรื่องเพชรไหม ไม่ใช่เรื่องนะต่อทหาร
<laughs> โอ้ผมไม่รู้กลับทางกลับบ้านนะไม่ได้ที่พีมาหาคุณนี่ครับ
เจ้าเอาถ่านออกไปนิดนึงเอาถ่านมาเลย
ของผม
ถ่านมาเยอะไปหมดเลยเอามาเลยเอาถ่านมา
ไปหมด ไม่เป็นไร ไม่มี
เอามา เอามา
ไม่มีไม่มี
ปวดประสาทโยนให้เป็นชุดหวาน
อันนั้นมาของกู หยาบเลยเนี่ยโอ้โห
อ๋อ อุ้ย
อืม ทิ้งของดีกว่าไม่จำเป็นนะ อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะทางกลับบ้านนะ อย่างเงี้ย
แค่กลับ
เนี่ยอ๋อจำได้ฮะทางนี้ฮะ โอเคจำได้แล้ว
ตาย
นี่ฮะเมื่อกี้ฮะผมอยู่จุดเมื่อกี้ฮะแล้วก็บรึ้มมาหาคุณนพลนะนัดเดียวก็ตายฮะ
ลืม
อ้าว นพ
เรา
ไม่เป็นไรฮะ
ตายค่ะนี่
อือ
ลาวา
ทาง ทาง อันเนี้ยไม่ใช่เหรอ
วะ
ทางนี้น่าจะใช่นะ ใช่ไหมวะ
ทางนี้ได้ทางมาไหม
นี่ทางนี้แหละทางนี้ใช่แล้วทางนี้ใช่แล้ว
ลงไปลงมา
อืม หลงพาหลงไป
ยังไงเราก็พามาได้เกือบครึ่ง
ครับ โอเคครับ ตอนนี้ อ้าว ทางอยู่ไหนวะ
ลงดิ
งงแล้วผมงงแล้ว
เดี๋ยวนะ
มันอยู่ที่แถว
มาผิดทางแล้ว ไม่ใช่ผิดทางทางนี้มาทางที่เรามาขุด
ใช่เหรอ
เออ
อ้าว มันทางไหนกันแน่วะเนี่ยผมก็งงว่ะ
หาดูเขาเป็นโตน เดี๋ยวนะ
พี่หาเลยดีกว่า อืม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอา หาก่อนไม่ใช่ทางนี้แหละ ไม่ใช่ทางนี้แน่นอนไม่ใช่จิมจิม
อ๋อนี่ไง ไม่ใช่หรอวะ ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมนะ
ทางขึ้น
ขอที่ขุดหน่อยมีไหมเนี่ย pickaxe หน่อยก็ได้นะ
เอามา
จะได้หาช่วยไง โอเคขอบคุณ เยี่ยมจิมจิม มันที่ขุดใครไหม
อ๋อนี่ไงเจอละ
เอ้า
เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังทำลงป๊อป เลย
มาแล้ว
ท
ทางเดิมใช่ไหม ก็ทางมาเออ
างมาอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ทางมาอยู่ข้างล่าง ป๊อปไว้ตอนนั้น
ว่าได้ไง ว่าจำได้อยู่ว่าตอนนั้นมันอย่างเงี้ย โอเคฮะเรามีทางพิศวงนะฮะข้าง
วาง
ๆ
อ้าวพี่สมองมากแต่มันจำได้แล้ววะ
โอ้โหผม เกือบจำได้ตอนนี้ฮะ อ๋อ โอเคฮะ
จบ part นี้ไปแล้วกัน
โอเค โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะโอ้โห
สำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด
โอ้โห
subscribe และติดตามป๊อปนี้นะ
โอ้โหสุดยอด
อะไรไม่ครับ
เชดโดหลงทาง
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มึน เมา
เฮ้ยสวัสดีหน่อยสวัสดีฮัลโหลเพื่อนตอนนี้ผมทุกคนในเกมนะครับตอนนี้เป็นของกันที่
โอ้โหมึนเมา
part 3ไม่ก็ 4นะครับจำไม่ได้เลย
ยอด เมา
เมาอะไรตอนนี้ขึ้นมาเร็วๆ
โหเมาจริงๆอ่ะมองไม่เห็น
เอาโดนอะไรวะ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้เป็นไร โอเคของอยู่ โอ้
เมลบ็อกหน้าบ้านเรา
เออผมครบอยู่ หืม
เดียวบ็อก ให้ตีจัง
งานบล็อกอ๋อมาทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ เราอยากได้ iron ขอหน่อย
ไอรอน
พอจะมี iron ไหมฮะจะทำของฮะ
ไม่มีนะ
โอเค
ปล่อยหายครับ ไม่ทำอะไรได้
ของผมตกนะฮะ
ไม่ได้ อ๋อขอโทษนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่
ใช้ของ กากๆไปดีกว่าว่ะ ใช้ของกากๆไว้ ไม่เอาไม่เอา โอเคใช้ของกากไปยอน ดูผมไม่เอาดีกว่า
ขออภัยนะครับ
ผมเอาแค่นี้พอละ
สองสิ่งนี้ถ้าไม่มีผมยอม
โอเคฮะทำรองเท้าดีกว่า
เพราะว่าผมเป็น farmer นะครับสมัย
โอเคฮะทำรองเท้าดีกว่าสวยงามครับ
ใหม่
รองเท้าครับรองเท้าทอง
ถ้าสองสิ่งนี้ไม่มีผมไม่ยอม
สวยงาม
เฮ้ยแต่ว่าไปลืมมันต้นไม้จากต้น
ผมกดก่อนฮะ โอ้ผมปรับหน้าจอนี่ทำไมวะเนี่ย
ป๊อปทำอะไรเนี่ย โอ้
เชดโดหมูฮะหมู
ป๊อปไม้เต็มบ้านเต็มเมือง
อืม
ตอนนี้
เจอหมูฮะสองตัว
อย่าฆ่าแล้วกันนะ
ไม่ฆ่าหรอกผมไม่ฆ่าอยู่แล้ว ผมจะฆ่าทำไมอือหือจุบจุบเลย
ทำกับสัญญาณ ตอนนี้ได้เป็นสัญญาณอะไร เดี๋ยว
เสียงมันเบามากบอก
ก็ไม่ได้ดัง
ก็ไม่ได้ดัง
ได้อย่างละสี่ต้องพอดีไงช่วง ได้ทำปลาพายแอปเปิลกินกับแฟนได้
ดีเยี่ยมไงฮะหน้าที่ทำฟาร์มก็ทำเลยฮะ ผมจะไปลง ถ้ำกับแร่ลงเหมืองหาแร่กัน คุณมีหน้าที่ก็
ฟาร์มตรงนี้
ทำนะก็ทำเลยฮะผมหาแร่ดีกว่า ก็บอกก็ช้าอยู่แล้วฮะ
แล้วก็หาปลาแล้วกัน
ก็ตายก็เสีย
ไม้แอปเปิลมาขาย ไป
ถ้าตายก็เสีย
ขายอาหารแล้ว อาหาร
พอเสียของดีไปก็ ยอดเลยยอดจิมจิม
เพราะเพียแลกอาหารเอาเหล็กมาแลก
ฮะ เวนไง โอ้ย อันนี้คุณหน้าที่ทำฟางก็ทำไปเลยฮะ
โอเคครับ
หา
เรียกใคร
หาแอป
นะครับทางผม
หาแอปเปิลดีกว่า
ฟางต่อแบบ เฮ้ย โอเคอาหารหนึ่งชิ้น
ก็
ขาย5 บาท
ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะกดไลค์และ
อาหารหนึ่งชิ้นขาย5
Subscribe นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะกดไลค์และ Subscribe นะฮะเจอกันต่อ EP 4นะฮะสวัสดีครับ มาครับเอ้าโทษทีครับ โทษทีครับสวัสดีครับ
ห่วย